ทำงานกับสอดอ Style มันก็ต้องมีการเติบโต เมื่อลูกน้องจะกลายเป็นหัวแถว ลงทุนทำร้านนวดอยู่ที่เยาวราช ลงทุนไปกว่า สิบห้า ล้าน แล้วหมอนวดร้านเนี้ยเขามีดียังไง
คุณแบบนี้สบายดีไหมครับ
สบายมากเลยค่ะ ขึ้นมาอีกนิดนึง
ตัวนี้นะครับ
นิดนึงนิดนึง
นี้ นี้ได้ไหมครับ
ได้เลย มันสยิวอะมาเดินเยาวราชแล้วมันปวดเลยอยากจะนวดสักหน่อย เขาบอกว่ามีร้านนวดเปิดใหม่ที่ไฉไลกว่านี้ ขอลองนวดสักแป๊บได้ปะล่ะ ที่นี่มีครบนะ มีทั้งนวดไทยนวดอโรมา แต่บอกเลยว่าราคาโซจึงเวอร์ ถูกเวอร์ ขั้นต่ำแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ เองอะไฮโซมาก นวดเสร็จแล้วมีห้องขาย hand cream ด้วยนะ มีหลายกลิ่นก็เลือกเอา ห้องสปาดีมากอะอาบน้ำแล้วก็สปาในนี้โซจึงเวอร์ มีหลายห้องให้เลือกข้างในคือแบบว่ามินิมอลสุดๆ ตู้เสื้อผ้า นี่ โอ้โห เก็บของได้แบบไฉไล แล้วมีห้องแบบต่อไปมาสองคนก็นวดได้อย่างสบายใจแบบนี้เลย โอ้ โอ้โห คือนวดโดนมากเลยอะสบายมากอะนี่ก็นี่ก็ยังยังไม่ลงอโรมานะ ถ้าลงอโรมานี่คือบอกเลยว่ามีหลับบอกเลยทุกคนมาเลยถูกมาก แล้วช่วงโปรโมชั่นช่วงแรกด้วยมีโปรด้วย บอกเลยว่าสนับสนุนเมื่อลูกน้องรวยกว่าหัวหน้า แล้วบอกเลยว่าหมอนวดที่นี่นะ มืออาชีพบอกสุดๆ บอกเลยว่าคัดสรรมาอย่างดี ร้านนวดสไตล์มินิมอลที่ไฮโซแต่ราคาโลโซยังเข้าได้ location หาไม่ยากปักหมุดมาที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมเยาวราช